ไอเซฟ
อ้าวแล้วทำไมมาเกิดตรงนี้แล้ววะตอนแรกมันเราเกิดในอุโมงค์หรือว่าคนละเกมวะหรือว่านั่นใน
เออ อันนั้นมัน Thailand Racing ไง
ปั๊มวะในปั๊มปะ
เออนั่นเป็นปั๊มไงอันนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วแล้วเรามาอยู่ตรงนี้
ในปั๊มปะ อ่า
วันนี้มีป้ายบอกมีอะไรใหม่ถนนเพิ่มขนาดแมป อ๋อ
เออเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอกไรอะไรกัน
โอ้ย ฉันไม่ได้มาอยู่บิลบอร์ดยูทูบเบอร์แล้วล่ะเนี่ย
ลลิตเกมมิ่งอยู่ไหนล่ะไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอะไรกูไม่เล่นละ
<laughs> มาแล้ว อุ้ย spawn รถออกมาแล้วเหรอ ไหนมาดู มีรถอะไรบ้างอ๋อรถที่เพิ่มมา
ขี่ยังไงวะเนี่ย
เป็นนี่มีรถ
นั่งยังไงวะเนี่ยคันเนี้ย
drag ด้วย แล้วก็
เร็วไปเร็วเนี่ยมาคันนี้มาคันนี้
โอ้คันนั้นมันรถ drag นี่
แล้วตรงนี้เขาก็เป็นกรงเหล็กอย่างนี้เหรอของจริงอ่ะ
นี่ไง มีรถคันนี้ด้วย
เนี่ย ไอ้จริงๆนี่มันรถในตำนาน
เลยมาดูว่ามีรถอะไรบ้าง มีรถ drag มีรถวีออส
มันเป็นรถที่ผมผูกพัน
แล้วก็ อุ้ย นี่ไตรตันนี่ ไตรตัน ไตรตันตัวเก่าหรือเปล่า แล้วนี่นี่นี่อะไรเนี่ย อ่าอู้อุ้ย อันนี้เพิ่ง เพิ่งเห็น อันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยเหรอ
อ๋อไม่นานทำไมเสกพร้อมกันเลยล่ะ
เออ โอ้มี โอ้ มีสกายไลน์
Test drive
แล้วก็มี อาร์สามสิบห้า
Test drive
ว้าว มีรถ
เอาละ
เขาเรียกว่าเริ่มมี
ไป test drive ก่อน
จี ดีเอ็ม Car เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีนี่ โอ้ย รถ ผู้เฒ่าเต่าเหรอดัตสันใช่ไหมโอเค
อันนี้
ประมาณนี้นะครับ มี Drag มี
ประมาณ
จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า โอ้ แล้วก็มี Cefiro ด้วยที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มี Triton สีเขียว แล้วก็มี อาร์ สามสิบสี่ มีดัตสัน แล้วก็มี Toyota สามหก แล้วก็มีนี่ รถเพิ่มเข้ามาใหม่ เอ็น Max
อันนี้กำลังพูดถึงรถใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ รถใหม่ทั้งหมด
เหรอนี่คือมาใหม่เหรอนี่ผมไม่มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เออ โอ้เสียงว่ะ เสียงรอบรอบตัดแบบตะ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 ตอนเนี้ย
รอก่อนรอก่อนไม่มีต่อเลยวะ
หรือเปล่าอุ้ยดูตรงนั้นมีเครื่องบินด้วย
มีถนนต่อปะตรงนั้นอ่ะ
มีมีมีมา
อ้าวทำไมไม่ไง
มามาออกตัวจอดมาแข่งกันหน่อยมา
ต่อไปเลยต่อให้ต่อให้
สกายไลน์เจอกันหน่อย ดีแม็ก
เออผมจะห้าร้อยเลยนะเมื่อกี้
มา
ใครเข้ามาแทรกอะไรวะเนี่ย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ไปก่อนละ โอ้ย
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนตามไป
ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ ไปแล้ว สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ไปแล้ว สองร้อยหกสิบฮะ
ขอยาวๆขอยาวๆขอทางไกลๆอย่าตามอย่าตาม
มาแล้วสองโอ้ยตันแล้วอ่ะตันสองร้อยเจ็ดเจ็ด
มาแล้วมาแล้วจะแซงแล้วจะแซงแล้วสี่ร้อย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 แล้ว
เอออุ้ยทำ มันสี่ร้อยเลยเหรอ
โอ้ยจีจีจะมันจะห้าร้อยดูหน่อยเมื่อกี้เดี๋ยวมาซิ่งคันนี้กันจะ top speed คันนี้ เนี่ยลองขับเร็วๆแล้วก็เบรกมันจะแบบ
แบบปล่อยคันเร่งปะ
อืม
โอ้ดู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 โอ้ยตดตดตด
เร่งแล้วก็กด S อะกด S อะเออเสียงโคตรสนุก
เออ
รู้ละมันเร่งกันทำไม
โอ้ย
นี่อะ
ดูดูดูตรงนั้นมีม้าหมุนม้าหมุน
กับภาพฉากเลื่อนไปทีละนิด
เออไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ contest อะแต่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 
แต่เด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 
แต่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 
เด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  เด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 หยุด
เติมน้ำมันแป๊บน้ำมันเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าแป๊บโอ้โหปั๊มบางจากสำหรับคนเหงาบางคน
จอดเติมน้ำมันเออ
ห้องน้ำกลวง
มาเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชม
มีแต่อ่างล้างมืออะไรเยอะแยะเนี่ย
เอออุ้ยแต่มันติดแอร์นะเนี่ย
อะไรเหรอมีแอร์ด้วยเหรอวะเออมีแอร์ด้วยเหรอ
อุ้ย อุ้ยเออบางที่มันอาจจะมีแอร์นะ
ใช่เหรอวะ อี้หนาว
มันหนาว
อี้หนาวหมดอย่างนั้นอ่ะ
หนาวตูด
แสงแล้วเปล่าวะบ้านแต่ละสี
โครงการบ้านสีลุงอุ้ยนี่อะไรเนี่ยตลอ
การบ้านแปดสีมณีแสง
อุ้ยตลอคุณฤทธิ์ ตลอไหนครับ
ต่อทะเบียนเหรอ มาตรวจรถเหรอ
เออ อยากไปต่อภาษี
อะไรนะมี
ดูท่อดูท่อ
มี มันก็น่าจะได้ผ่านอยู่แหละ
จะหวานไหมเนี่ย
ที่มันจะมีหัวติดตัว
โอ้ยนี่ มาแต่งรถดีกว่า
บ้านชิงช้าสวรรค์ของปลอมอ๋อไอเจอรี่อะไรซิ่งยังไม่เจ๊งอีกเหรอ
เจ รี่อะไรสิ
เปิดนานจังว่ามีหลายสาขาแล้วเนี่ย
เจ นี่ ย้ายที่ย้ายที่ด้วย
โอ้มีหลายสาขาเลยนะเฮียเจอเล่ สวัสดีเฮียเล่อยู่เปล่า
มาเร็วเรามาเป็นสายนี่กันดีกว่า
อะไรเนี่ยอุ้ยเอ้ยนี่ผมชอบนะกระบะเนี่ยโคตรชอบเลยมันดูแบบน่ารักเดี
สาย พูดดูดิพูดมีพระนั่งพระชินโตอ่ะ
อุ้ยอันนี้พระพุทธรูปเหรอไอ้ชิบหายอะไรวะเนี่ย
พระพุทธรูปโตมาก
หัวก็ไม่แหลม ไม่เอาไม่นับถือไม่ได้เลื่อมใสหัวไม่แหลมไม่เอา
อุ้ยมันเป็นที่ปีเล่นมันมี
เราต้องการพระหัวแหลมเท่านั้นนะ แล้วช่วงนี้เขากำลังฮิตกันไม่ใช่เหรอขี่กระบะไปดูเขื่อนไม่ใช่เหรอ ก็จะบอกว่ารถกระบะหรือเปล่าเอา
มามาดูรถคันใหม่นี่
ขึ้นปุ๊บต้องเปลี่ยนการแต่งตัวเอาซ้อนไม่ได้
เอาสอนไม่ได้หรอ
ซี พี เอ็กซ์ อะไรนะรถอะไรนะชื่ออะไร
เอ็น Max เอ็น Max ตอนนี้เอ็น
ทีอาร์ วัน
Max
เอาซ้อนไม่ได้คันนี้มันซิ่งเกินมันปาดบอ
<laughs> มันปาดบอกอุ้ยมาคุณรีบมาดูมาว่ารถมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆรถมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแต่ละคัน
มันอะไร แล้วทำไมรถคันนี้มายกสูงจังเลย
นั่นไงเขาไว้แบกของแบกของไง
นี่มันรถ ขับว่าอยากขับคันนี้อ่ะ
ดูรถคันนี้สิโอ้นี่เขาเปลี่ยนล้อ เป็นล้อแบบล้อซิ่งไปทั้งหมดเลยนะเนี่ยดูดิ เออเนี่ยนี่เห็นไหมล้ออู่อันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแบบนี้
แล้วตรงนี้ทำไมต้องเป็นบันไดด้วยเอาไว้ขนของเหรอขึ้นไปขนของเหรอ
เอาไว้แบบขึ้นไง มันจะได้ขึ้นได้ โอ้นี่นี่นี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย มาเร็วเรามาลองกระบะซิ่งกันดีกว่าคนเล็ก นี่โอ้เนี่ยโมเดลเขาทำสวยขึ้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาแบบใส่ใจเออเขาใส่ใจรายละเอียดขึ้นนะเนี่ยดู
ก็เปลี่ยนเหรอ อาชีพหายเราพยายามอเมริกา
<laughs> เนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดนะ
คุณโทรถอะไร
ของผมเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ อุ้ยเขาทำดีขึ้นนะเนี่ย
อะไร
<laughs> มาเร็วคุณฤทธิ์เรามา
โอ้ยคันนี้เขาทำให้ดีขึ้นนะเนี่ยเขาทำให้สมจริงขึ้นเนี่ยมันไม่แรงเกินไปละ
ซิ่งกันดีกว่า เออ มันสมจริงขึ้นหมดแล้วเฮ้ยเรามาทัวร์
จะไปทางไหนเนี่ย <laughs> เข้าใจป่ะ
map เราเรามาทัวร์
เปิดไฟเลี้ยวเปิดนี้ไว้ได้ในใจนี่ก็รอสันปกติป่ะเมื่อก่อนก็รอสันป่ะ
map กันไปอันนี้คืออะไรเอ่ย เออรอสันรอสัน
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับห้างสรรพสินค้าล้างเขายังทำไม่เสร็จ
แสดงว่าไม่ได้แค่เพิ่มรถเขาทำรถใหม่ด้วยแบบว่าทำโมเดลให้มันดีขึ้นมาเรามาซิ่งกันดีกว่าไอ้พะเยาอเมริกา
โอ้ยควันดำควันดำควันดำ
เฮ้ยรถผมรักโลกเว้ยไม่มีควันดำ
นี่แหละ อันนี้แหละที่ชนต้องการอ่ะ
มา
นับเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งไป ไปละ อุ้ยมันแรง
อย่ามาชนกันนะเว้ย
เฮ้ยกูเบียด
แล้วตอนนี้ก็สองร้อยแล้วครับสองร้อยห้าสิบแล้วฮะจังหวะนี้นะฮะสองร้อยเก้าสิบสามร้อยไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ต้องผ่อนแล้วเกิดการเลี้ยวเล็กน้อยนะไปต่อแล้ว
อุ้ยสามร้อยแล้วเหรอ อุ้ยเอาดิโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียหลักเสียหลัก
ปักปักตอนนี้
เอาละ ผมกำลังมาแล้วคุณลิศอุ้ย
รถอะไรกับหม้อต้มป๊อปคอร์น ปัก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 
อุ้ย อุ้ย คุณลิศ คุณลิศผมมาแล้ว
นี่มันมาแล้วเหรอวะอยู่ไหนวะไม่อยากหันไปดูอย่าไปสนใจศัตรู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จงอยู่กับทางของตัวเอง
เดี๋ยวก่อนคุณลิศ
จงอยู่กับทางของตัวเอง
มามาลองกันหน่อยเจ้ารีโวมา
เสียงนี่กระบ้ากระบะ ไปลองเป็นแม็กเจ้าเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ไปแต่งไอ้มึงไปแต่งนี้เจอรี่เอามาอะไรยนต์หรือเปล่าวะ
เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกัน ใช่ใช่ใช่ผมก็แต่งที่เจอรี่อะไรซิ่งเหมือนกันน่ะ
มึงรู้จักพี่ลี่เหมือนกันเหรอ
เออรู้จักเหมือนกันนี่แต่งที่นี่ประจำ
ลองกันหน่อยป้าลองกันหน่อยป้า
เออมาดิมา
เฮ้ยเอาว่ะมีคนเห็นมากว่ะไอ้ชิบหาย
มา ห้า
เอาละไปเลย
สี่ สามสองหนึ่งไป กูไปละ
ทำไมกูช้าจังวะ
บูสน้อยอะด
อาจีจีกูช้าสุดเลยกูช้าสุดเลย
ิ บูสน้อยอะสิอุ้ยระวังทางด่วน อุ้ยเอาว่ะผมรอดทางด่วนผมรอดทางด่วน
พูดถึงทางด่วนกูเตรียมเลย
อุ้ย
อ้าวผมไม่รอดอาจีจี
อุ้ย ไอ้นั่นมันดันมาไอ้นั่นมันดันมา
หมายถึงรอดมาแล้วแต่ว่าแหกโค้ง
อุ้ยอุ้ยรถผมแรงมากสี่ร้อยสี่สิบ
อุ้ยล้อผมแตกล้อผมบัก
อุ้ยอุ้ย
อาจีจีรถกูบัก
อุ้ยเรียบร้อยแล้วอุ้ยอุ้ยหมุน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 
ถ้าพร้อมแล้วก็นับเลยครับ
มาห้าสี่สามสองหนึ่งไป อุ้ย
มึงมาจูบตูดกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวตัวอะไร
แล้วไปแล้วน้องส้มเช้งจะส้มจี๊ดตามที่คำนึงถึงไหมหรือว่าจะเป็นส้มเขียวหวานเราจะมารู้กันแล้ว
อุ้ย อืม อุ้ยอุ้ยสูสีสูสีอุ้ยแสงไปแล้ว
ก็ไปรุ่นแล้วจีจี
นี่ไงกระต่ายกระต่ายดอกแดกดอกแดกเฮ้ยระวังคนสวนทางอุ้ยอุ้ยใครมันห่ออะไรวะ
มันตกไปนู่น ในสุดก็ได้กลายเป็นผีแล้วล่ะ
อ้าวแล้วผมไปขึ้นรถคุณตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้ตัวเหรอว่าเป็นผีอ่ะ
หัวโตอีกแล้วกูเด็กกูหัวโตอีกแล้ว
มาละ
เอื้อ มาคุณลิ้นมา มอไซค์กันหน่อยมา
มันเรียกว่าวัยรุ่นล้อลอย
อุ้ยเอาว่ะอ๋อ อ๋อเท่เปล่าเท่เปล่า
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยแล้วใครมันมาชนมอไซค์วะ
แบบของมึงไกลไกล
เฮ้ยมอไซค์ชนรถ มา เอารถอะไรคุณรีบผมเอา N Max นี่เพิ่งเข้ามาเลย N Max
เอารถน้องมา
เอา พีซี
น้องบอกว่าเครื่องบินรถ
อะ ซีซีเท่ากันซีซีเท่ากันไม่ต่างกันเยอะ
น้อง
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นรถพี่รถพี่รถพี่หนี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 
ใจเย็นใจเย็นรถแรงไงรู้รู้ นี่นี่นี่เอาไงเอาไง
นี่นั่น นี่อะไรอะไรเฮียเจอรี่
โอ้ย มามา อ่ะระวังทางด่วนด้วยคุณฤทธิ์
จบ
ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เอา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 
ดอมินิกกูดอมินิก
ทำไมมึงเร็วกว่ากูอะ
เฮ้ย
ใครมาขวางลำตรงนี้วะเนี่ย
มันอยู่ที่หลังพวงมาลัยต่างหาก อุ้ยรถผมตันแล้ว
ซูมกันกูเอฟ
รถผมตันร้อยสามสิบ
เฟิร์สเอฟพีเอส กูเฟิร์สเอฟพีเอส
รถผมตันร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบจุดหลังพวงมาลัยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ช่วยด้วย
ขอไปก่อนแล้วกันนะน้องนะ
โอ้ย
<laughs>
ขี้โกงไอ้ขี้โกงรถผมอืดแล้วอะ
อาจีจี ลองดู first person ในโคตรมันโอ้โหขับ first person เอา
ของผมมันติดหัวตัวเองเนี่ย
ยกหน้าเลย อ๋อผู้ใช้ดีพี่น้องพ้องหมู่ตามมาดูรายการสดกัน
มาลอง เวฟร้อยยี่สิบห้า ปลาวาน กับ Honda Click ร้อย Play นะ มาดูกันว่าใครจะแรงกับใครนะมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
มันมันอืดจังวะ
อืดอืดเหมือนกันกูไปละกูหมอบละ อู้มันติดหัว
เฮ้ยใครสวนมาวะเนี่ยเกือบ
โอ้ดูดิ มันไม่ยอมสับเกียร์โอ้ย
หายแล้วกูตัน เรียบร้อยกูตัน
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
กูตันเรียบร้อย
อุ้ย สามร้อยสามสิบอุ้ย
นี่มันเป็นสามร้อยเลยหรือว่าโอ้ใครจะแข่งก็แข่งกูไม่แข่งวะ
เออ เอาว่ะการแข่งขันระหว่างสกายไลน์ว่ะ มา มาดูกันว่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่า มาถ้าพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป อุ้ย กูไปแล้ว โอ้โคตรแรง
แรงดิห้าร้อย
อุ้ยตายแล้วกูยังไปต่อเนื่อง กูยังต่อเนื่อง สี่ร้อยเก้าสิบโอ้ยโคตรแรง
อ๋อสี่ร้อยเก้าสิบ ปะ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 ไอชีบะกูเลิศโลกเหมือนกันโอจีจีเอ๋ย
ว้ายเหี้ยตก มาพร้อมแล้ว
อ่ะพร้อม
มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
เฮ้ยที่มันออกตัวพร้อมเราได้ไงวะ
เออมันรู้ได้ไงวะ อุ้ยอุ้ย
มีเซน เอาเอาเรามาปาดหน้าแล้วนะชิบหายละ
อ๋อผมรู้แล้วโพลิสคันนี้มันต้องมันต้องใส่เกียร์เอง
แตกไวแตก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองดูเนี่ย เกียร์สองต้องให้ล้อมันตัดก่อน
อี ซี เอส ทำไม คืออะไรวะ อี ซี เอส กระพริบ
เนี่ยเกียร์หกแล้วเนี่ยผมเกียร์หกแล้วเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเออ
มาแล้วเราต้องจุดเกิดเนี่ย
ไปเร็วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งมีบางจากศูนย์isuzuคุณฤทธิ์ไปไหมยัง
อยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยตามมา
เราจุดเกิดนี่
เป็นที่จอดรถอุ้ยเซเว่นใหม่ดูดูดู เซเว่นล้างอีกละ แต่มันเป็นตึกนะอุ้ยเซเว่นมันใหญ่อยู่นะเนี่ยคุณฤทธิ์
เซเว่นไม่มีให้ซื้อ
นี่ศูนย์isuzu
เฮ้ยรถรถรถอะไรอยู่ด้านในรถอะไรอยู่ด้านใน เฮ้ยรถอะไรไป
ไหน ไหนไหนไหน
ดูดิ
เฮ้ยนี่มัน
คุณนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
นี่มันอีซูซูตัวเก่าอีซูซู isuzu isuzu
นี่เขามีรถแห่งความลับอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีในที่เราเสกใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะเป็นไงผมเจอรถแรงอีกแล้วเขาก่อนเจอรถอะไรวะเกมนี้หรือเปล่าวะหรือคนละเกม
limited limited นี่
แล้ว
อ๋อสารไป โอ้ตรงนี้เป็นงานอะไรเนี่ยคุณเลส
เอาเป็นตลาดเทศกาล
ตลาดลงนาเนี่ย
ตลาดอะไรสักอย่างอืมตลาดลงนา
นี่ไงเขียนตลาดลงนา ไป โอ้นี่นี่นี่โอ้ใบไม้ผลิไม่ใช่ใบไม้ร่วง อันนี้ก็เซเว่นที่เราคุ้นเคยใช่ไหม
อ๋อเซเว่นที่เรามาเปิดตัวแล้วปิดตา
นี่ไงนี่ก็ลง
เราไปดูห้องน้ำซิเขาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าห้องน้ำตรงนี้ น่าจะไม่เปลี่ยนอะไร
โอ้นี่นี่อะไรเนี่ยคุณลิศ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่เคยมา
ร้านแต่งรถ อี ซี ยู Shop
เฮ้ยไม่ใช่โอ้เรามีเจ้าใหม่แล้วไม่ต้องไปเจอรี่อะไรยนแล้ว
เออนี่ไง
เอาแล้วมาทำความรู้จักเฮียเขา
professional กว่าใช่ไหมคุณลิศ
ทำความรู้จักเฮียเขาก่อน
professional กว่า
สวัสดีครับเฮียเฮียอะไรฮะเนี่ยเฮียกำลังเปิดร้านใหม่เหรอครับ
เออ โอ้นี่เป็นมีเหล็กด้วยมีแบบ
อ๋อปกติผมไปแต่งใช่ครับเฮียเจอรี่เองฮะ
<laughs> ปกติผมแต่ง
มันไม่ค่อยถูกกันหรอกครับ อ๋อ
<laughs>
ขอโทษด้วยนะครับแต่เฮียเจอรี่เขาแต่งอะไรอะไรอะไรไม่รู้ผมอะผมเร่งเครื่องไม่ไปเลยไอ้รถอะไรนะ
นี่ไง
Honda อะไรนะไอ้ไบค์ต้ามาหาแฟน
โอ้ตรงนั้นมีโลตัสนะคุณฤทธิ์ อันนี้ก็เป็นวัดวัดทำไมมันใหญ่จังล่ะ
โลตัสคาฟูเหรอ ดูดิดูธงวัดดิธงสามสีอะ
เออ โอโลตัส
ไปทำไมหนีเที่ยวออกมาแล้วไม่ต้องกลับวัดจะค่อยมาส่งทีหลัง รู้สึกดีที่มาเทสโก้
เทสโก้มีอะไรขายมั่งโอ้ไม่มีเลย
ดีดีดี ดีดีดี ข้าวแสนดี
ข้าวแสนดี ดีดี
ดีดีดี
ดี
ไป
ไป ไปก่อนละ ตามมานะจ๊ะ อุ้ยตันแล้วอะ มา อยู่ห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวมันจะจีจี มา ห้าสี่สามสองหนึ่งไป อุ้ยมันมาแล้วว่ะ
เอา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  เอา
กูไปละ
ยังไงฮะจังหวะนี้ยังไงฮะสูสีนะฮะ
เออสูสีฮะ อุ้ยรถผมตันแล้วว่ะ
ไปได้อีกฮะยังบอกยังไปได้อีก
สงสัยผมต้องสับเกียร์เองละ อุ้ยผมต้องสับเกียร์เองละ อุ้ย คุณนี่จะมาเบียด นำไปเถอะเดี๋ยวทางโค้งเจอกัน เฮ้ยยิ้มหายละ
เชี่ย
เฮ้ยเอื้อ
โดนเหมือนกันเหรอ
ช่วยด้วยผมอัดมุก